นอกจากเรื่องของการซอยเหลือของหน่วยงานภาครัฐที่มีการประชุมเตรียมความพร้อมในส่วนต่างๆ ทางศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 210 ครับก็ได้มีการส่งทีมแพทย์และก็ทีมมวลชนสัมพันธ์ในการเสริมการดูแลประชาชนที่รับผลกระทบจากน้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมครับ พลตรีสถาพรบุญชูครับผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 210 เปิดเผยว่าสถานการณ์ผู้ประสบภัยในพื้นที่ทั้ง 11 อำเภอที่มีการประกาศเขตพื้นที่ประสบอุทกภัยก็ยังคงได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมขังอยู่โดยปริมาณน้ำที่สะสมมาตั้งแต่วันที่ 28 กรกฎาคมเป็นต้นมาซึ่งที่ผ่านมาจังหวัดนครพนมก็มีการบูรณาการความร่วมมือภาคส่วนต่างๆเข้าซอยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชนมาอย่างต่อเนื่องทั้งการเตือนภัยครับการขนย้ายสิ่งของขึ้นที่สูงการบริหารจัดการน้ำในภาพรวมของจังหวัดการชี้แจงทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเยียวยาซอยเหลือในด้านต่างๆรวมถึงการนำเครื่องอุปโภคบริโภคมาแจกจ่ายเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนแต่ด้วยระยะเวลานะครับผู้ประสบภัยต้องอยู่กับปริมาณน้ำที่โดน 12 มือนะครับก็เริ่มมีการพบเห็นว่ามีการเจ็บป่วยรวมถึงหลายคนเกิดความเครียดวิตกกังวลจากการที่พืชผลทางการเกษตรเสียหายดังนั้นก็ได้มีการส่งทีมแพทย์ทหารจากโรงพยาบาลค่ายพยอดเมืองขวางเข้าไปเสริมการปฏิบัติงานที่ปัจจุบันกำลังพลของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 210 กำลังดำเนินการซอยเหลืออยู่ตั้งแต่มือเกิดเหตุเพื่อเป็นการเสริมศักยภาพร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลในพื้นที่ในการให้การดูแลรักษาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในการปฏิบัติโตให้ทุกคนห่างไกลจากโรคที่มากับน้ำบ่ว่าจะเป็นการเจ็บป่วยนะครับโรคผิวหนังโรคเท้าเปื่อยโรคท้องร่วงโรคฉี่หนูโรคตาแดงส่วนความเครียดที่ผู้ประสบภัยก็มีการส่งทีมทหารมวลชนสัมพันธ์ลงพื้นที่พูดคุยสร้างความเป็นกันเองเหตุให้ทุกคนได้มั่นใจและก็คลายความกังวลว่าศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 210 และภาคส่วนต่างๆพร้อมที่อยู่เคียงข้างประชาชนในการซอยเหลือตลอด 24 ชั่วโมงครับ
ในขณะเดียวกันนะคะ ในมื้อนี้ชุดกำลังพลพร้อมยุทโธปกรณ์ของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 210 ก็ได้ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบลภูมิแก่อำเภอนาแก่นะคะและกับผู้นำชุมชน ในพื้นที่เขาดำเนินการปรับปรุงซ่อมแซมถนน ที่เกษตรกรใส่เดินทางสัญจรไปมาเกิดชำรุดเนื่องจากว่าน้ำได้กัดเซาะเฮ็ดให้ถนนทรุดโตเป็นหลุมเป็นบ่อโดยได้ร่วมกันนะคะนำกระสอบทรายไปวางเป็นผนังกั้นทางน้ำไหลตามจุดต่างๆ เพื่อปรับเปลี่ยนทิศทางเรื่องของการไหลของน้ำพร้อมกับมีการซ่อมถนนความเสียหายที่เกิดขึ้น ซึ่งพี่น้องประชาชนก็สามารถที่จะสัญจรไปมาได้ก่อน เป็นการบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นนั่นเองค่ะ นี่ก็เป็นการลงพื้นที่ไปให้ความช่วยเหลือของหน่วยงานหลายๆภาคส่วนนะคะคุณผู้ชมคะถึงแม้ว่าอุบลจะบ่ได้อยู่ทางอีสานตอนบนเนาะแต่ว่าก็เป็นพื้นที่ปลายน้ำเฮาก็มีการวางแผนไว้คือกันนะคะ